สวัสดีครับ ประกันสังคมบำนาญชราภาพนะครับ อันนี้ก็จะอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับ จากอาจารย์หรือว่าดรสัทธรัมนะครับ อาจารย์จ๊ะนะที่เรียกติดหูกันนะครับ <laughs> อาจารย์จ๊ะอาจารย์จ๊ะนะครับ เป็นทีมประกันสังคมก้าวหน้า นะครับ แล้วก็ เป็น อะไรนะฮะคณะกรรมการนะครับที่ถูกเลือกตั้ง ถูกเลือกตั้งเข้ามาโดยประชาชนเอง นะก็สองปีแล้ว นะครับ ก็คือฝ่ายบริหารของทีมประกันสังคมนั่นเองนะครับ ก็ออกมาพูดมาคุยและต่อเนื่องนะครับ อย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับ ว่าประกันสังคมจะมีอะไรบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ รวมไปถึง มาตรา สี่สิบ นะครับ ก็จะ มีอะไรบ้างนะที่ ก็จะมีในส่วนของค่าเดินทางไปรักษาพยาบาลครั้งละ สองร้อย บาท นะครับ ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้ง นะครับ ถ้าในส่วนของมาตรา สามสาม สามเก้า ก็จะมีในส่วนของค่า จริงๆเริ่มขึ้นแล้วล่ะครับ ค่าเลี้ยงดูบุตร แล้วก็ค่าคลอดบุตร นะครับ แต่ ก็ ก็ทุกอย่างจะเสด็จน้ำต้องรอต้นปี หกเก้า นะครับ เพราะว่าการคลอดบุตรปกติจะต้องสำรองจ่าย ต่อไปนี้ก็คงจะไม่ต้องแล้วนะครับ ใช้ เงินประกันสังคมไม่ต้องไปเบิกอีกแล้ว ก็ใช้สิทธิประกันสังคมรักษา ไม่ใช่ ใช้สิทธิประกันสังคมในการคลอดบุตรได้เลยนะครับ แล้วก็มี ฟันคุดอะไรอีก โอ้ยเยอะแยะเลยนะครับ นะ แล้วก็ ทั้งหมด ห้าแสน ห้าแสนเจ็ดหมื่น คน ที่รับเงินบำนาญชราภาพก็จะมีข่าวดีในเดือนมกราคมนี้ นะครับ สำหรับท่านที่ส่งมาตรา สามสิบสาม แล้วมาต่อ สามสิบเก้า ที่รับอยู่น้อยเสียเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยอาจจะได้เพิ่มสตาร์ทที่ประมาณ สามพัน ขึ้น อันเนี้ยขึ้นอยู่ที่ท่านส่งมากี่ งวด กี่เดือนกี่ปีนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ คนที่จะรับเงินบำนาญชราภาพจะต้องส่งไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนอยู่แล้วนะครับ หรือ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นะครับ จึงจะได้รับเงินบำนาญชราภาพและอายุจะต้องครบ ห้าสิบห้า นะครับ แต่ก็มีข่าวออกมาว่า ประกันสังคมจะให้เกษียณอายุตอน หกสิบ ปี นะครับ ต่อไปอีก ห้า ปี แต่น่าจะเป็นรุ่นหลังนะ ถ้ารุ่นที่กำลังจะเกษียณหรือเกษียณแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ต้องเป็นรุ่นหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ การส่งเงิน สมทบอยู่ที่ สิบห้า ปี แต่ผู้คนอายุยืนยาวขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับ พออายุยืนยาวขึ้นบางคนก็ยังมีกำลังวังชาที่สามารถทำการทำงานได้ อยากทำงานอยู่ก็เลย และอีกอย่างมีผลกระทบกับกองทุนประกันสังคมในระยะยาวนะครับ ถ้าไม่มีการปรับ ขึ้นเป็น หกสิบ อันนี้ก็อยู่ในช่วงการหารืออยู่นะครับนะยังไม่ได้สะเด็ดน้ำนะครับ นะก็เพราะว่า ในประเทศต่างๆก็ หกสิบห้า ปี นะครับ ก็มีสิงคโปร์เนี่ย หกสิบสอง ปี นะครับ ในการรับเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมและอีกหลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะครับ ก็ หกสิบห้า ปีก็เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะตอนนี้สมัยก่อนคน บ้านเราเมืองเราจะเสียชีวิตอยู่ที่อายุประมาณสัก หกสิบ กว่าๆเจ็ดสิบ นะตามดัชนีชี้วัดนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะ ไม่ใช่เป็นต้นไปดิที่ผ่านมานะครับนะเราไม่รู้อนาคตนะไอ้ที่ผ่านมานะ จากการสำรวจและเก็บสถิตินะครับ ปรากฏว่ามีผู้สูงอายุที่มีอายุยืนยาวขึ้นถึง แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังรับเงินประกันสังคมอยู่อันเนี้ย ก็จะทำให้เงินประกันสังคม ลดน้อยถอยลง อันนี้ก็คือเป็นความเห็นจากนักวิชาการและ ของ ของทีมนะครับ ไม่ใช่ทีมประกันสังคมหรอก อันนี้เป็นอาจารย์เชี่ยวชาญการวิเคราะห์ นะครับ ท่านมาให้ความรู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ตอนนี้ในทีมประกันสังคมก้าวหน้านะครับ ก็มีการผลักดันไปโดยการปฏิทินเนี่ย ก็ ปีละ ห้าสิบหกสิบ ล้านเนี่ยมัน ก็จะหยุดแล้วนะครับเนาะก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า การที่บินไปเที่ยวอ่าไม่ใช่ดิไปดูงานเนาะเออพูดผิดขออภัยนะครับ ไปดูงานแบบนั่ง first class เงี้ย นะครับ ก็จะไม่มีอีกต่อไปนะ ก็ถ้าไปนะน่าจะขี่เรือเหาะ <laughs> นะอันนี้หยอกแซวเล่นนะครับ ก็น่าจะมีการไปดูงานแต่ไม่ถึงกับ first class นะครับ ส่วนซื้อตึกสกายไนน์ อันนี้น่าจับตามองมากนะครับ นะตอนนี้ข่าวเงียบไปเลยการซื้อตึกสกายไนน์นะครับ ซื้อจริงๆอ่ะซื้อมาเท่าไหร่นะ บอกว่ารวม renovate นะครับเป็น เจ็ดพัน ล้านเหรอเออซื้อมา สามพันห้าร้อย ล้านหรือ สี่พัน นะนะฮะ ก็มีการตกแต่งโอ้โห renovate ตึกนะฮะเท่ากับซื้อตึกทั้งตึกเลย <laughs> ดังนั้นคุณสร้างแล้วซื้อใหม่ไม่ดีกว่า นะซื้อที่ดินแล้วไปสร้างใหม่จะไม่ดีกว่า <laughs> อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่นะครับ แล้วมีอะไรอีกมีการผลักดัน เพิ่มคนว่างงานนะครับ ใครที่ถูกเลิกจ้างนะครับก็จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกปรับขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ นะครับส่วนลาแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น หก เดือน นะครับส่วนการลาออกก็ยังคงที่อยู่ที่สามเดือนอยู่ นะครับลาออกเองนะก็ยังอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสามเดือนอยู่ส่วนถูกเลิกจ้างนี้เพิ่มขึ้นให้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับก็เป็นการการันตีเป็นการ ประสบความสำเร็จของทีมประกันสังคมก้าวหน้าก็ว่าได้นะครับ ข้อมูลบางตัวอาจจะมี เพี้ยนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะจะให้มันเป๊ะๆเหมือนต้นฉบับเลยมันก็ นะครับแต่สุดท้ายปลายทางมันก็คือขบเดียวกันความหมายเดียวกัน นะครับเป้าหมายคืออยากให้ทีมประกันสังคม อยากให้บอร์ดประกันสังคมนะครับมีการแจกแจงรายละเอียดต่างๆมีความพัฒนาทันสมัยขึ้นอันนี้ นะครับตอนนี้ก็มีเห็นวิดีโอของทีมประกันสังคมออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะ นะครับรักษาพยาบาลแบบทันท่วงทีทันสมัยก้าวหน้า นะครับผมเห็นวิดีโอออกมาแล้วความยาวอยู่ที่สามนาทีผมก็เข้าไปนั่งดูอยู่เออก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ผู้ประกันตน จะได้มีปากมีเสียงมีสิทธิต่างๆที่ สมเหตุสมผล นะทำไมจึงจ้องจับแต่ประกันสังคมใช่ไหม รู้ไหมทำไมฮะ ประกันสังคมมันเป็นเงินของเรานะของผู้ประกันตนนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่งเงินสมทบ โดยมสามสิบสามเนี่ยก็คือ ลูกจ้าง ครึ่งหนึ่งนายจ้างครึ่งหนึ่งรัฐ สองจุดเจ็ด นะครับ เดือนละพันกว่าบาทเลยนะครับที่จ่ายให้กับประกันสังคมถ้าเป็นมาตราสามสิบเก้าก็ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท นะครับที่จะต้องจ่ายเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ และจ่ายทุกเดือนด้วยนะครับมันคือเงินของผู้บริสุทธิ์เงินของผู้ประกันตน นะมันไม่ใช่เงินของรัฐที่เสกมาจากไหนเอามาจากไหนเลยเพราะฉะนั้น เรื่องประกันสังคมก็เลย ยอมไม่ได้ครับ ส่วนคนที่คัดค้านสูตรแคร์นะครับ คุณลองไปทบทวนชีวิตคุณใหม่นะ อ่ะผมยอม ทัวร์ลงนะสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่าสูตรใหม่นะสามารถคอมเมนต์มา พูดคุยกันได้เลยนะ นะฮะแต่คนที่ชอบก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกัน นะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่ชอบสูตรใหม่ ทั้งๆที่ ทีมคิดคิดหัวจะระเบิดกว่าจะได้สูตรนี้ออกมาอย่างเป็นธรรม คนเรามันนานาจิตตัง นะครับคิดไม่เหมือนกัน นะครับร้อยพ่อพันแม่ความคิดแตกต่างกัน ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ก็แล้วกัน นะครับมีข่าวสารใหม่ๆมาก็จะมานั่งพูดคุยกันแบบนี้แหละ นะครับเริ่มขยับแล้วนะอาจารย์จะเริ่มขยับแล้วกับทีมประกันสังคมก้าวหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคส้มก็เริ่มขยับเหมือนกันคุณไอซ์รัชนกศรีนอกนะก็พยายามผลักดันเรื่องนี้อย่างถึงที่สุด นะครับเหรียญมันมีสองด้านครับอ่ะดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนเหมือนฟันเลื่อยกันไปมันก็ มันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับทุกคนต้องได้โอกาสนะผมก็พูดได้แค่นี้แหละ สวัสดีครับ